มาพี่น้องมาบัดนี้ โอ้ยรถก็เปื้อนเบิดเลย โอ้รถก็เปื้อนเบิด อันนี้คือบรรยากาศ บรรยากาศเนาะ <laughs> การค้าการขายหน่อไม้ เขตบ้านนอกเฮาแคมทางกัน บริการถึงที่แคมทางเปื้อนเบิดรถนี่ รถนี่เปื้อนมาเลยนี่นี่ เอา <laughs> อันนี้ก็เซ็งไปก็มองเลย <laughs> โอ้ <laughs> มึงเนี่ยมึงเนี่ยเสือมันเปียกมาเลยละ มึงเนี่ยเสือมันเปื้อนมาเลยหันเอาไปตั้งไว้ เสือมันเปื้อนมาเลยหัน
พอแล้วสามถุงแหละ ของไฟได้ยังไงเจ้า ฮะ
ผู้ใดเฮ็ดเนี่ยเสือเปื้อนบ่ซื้อเด้อ <laughs> เปื้อนมาแล้วเสือกับรถนี่
ไปแม่ลูก
<laughs>
เอาลูกเอาชายแม่
เสือเปื้อนมาแล้ว
เฮาบ่มีเงินเลยเฮาบ่มีเงิน
ฮันนอกแล้วมีบ่ได้ไปสิบ
นี่สิพันนี่ เอาลูกเอ้ย
บ่ละเฮ็ดเสือเปื้อนบ่ขะบ่เอา
ไปมีไปสิบบ่เลย ไปสิบมันได้สองใบ
ใบสิบพัน
เอาลูกเอ้ยชายแม่ลูกเอ้ยชายแม่
เอาไป
ชายแม่เฒ่าลูกเอ้ย
เปื้อนเมื่อไรดิ
เยอะแล้วนี่ละเปิ้ล
บ่มีเว้ย
ฮะ
บ่มีคือกัน
ไปเช้าก็ได้มีบ่
บ่มี
ซอยเฮาอีกทงนึง เอาลูกเอ้ยชายทงนึงฮะลูกเอ้ย นี่ทงสิบพัน อ้ายนี่สองทงสิบห้านี่อ้าย
มีไปเช้าเว้ย
บ่มีเลย
ฮะ
บ่มี
โอ้ยทอนไปส่งคืนแล้วทำไม
อ้ายนี่สองทงสิบห้านี่อ้าย อ้ายนี่สองทงสิบห้านี่อ้าย
ชื่อมันยังเป็นต้ม
เปื้อนมาแล้วเสือนั่นยับออกก่อน
นั่งก่อนเด้อนั่งนั่งนั่งเด้อมามานี่
ไปนั่งไปนั่ง
ไปสองถุงนี่ ของไปสองถุงนี่ ไปยืนเฮียกันก่อนไปขายแล้วเอามามามาจะบอกนี่ เขาซื้อเจ้าหรือยังเขาซื้อเจ้าแล้วจะพักผ่อน
นี่ชื่อซอยนะฮะไม่เท่า
น้องงามน้องงามตัวนี้
เออน้องงาม
น้องงามโอ้หน่อไม้ไล่หรือไม้หยังนี่
ทำไมไล่เอาชื่อซอยแน่
โอ้หน่อบักไงบักไงเลย
นี่ทงนึงนี่ เอาชื่อซอยแน่
<laughs> เอาถอยแม่เฒ่านี่แม่เฒ่าเราหิวเมื่อยเลย
นี่ทงสิบพัน
<laughs>
คน
นี่ของสิพัน
เจ็ดคน
เอ้ยไป
ไปในพันขายน่ะ ยกยกยกกับพันขาย
ไปเอ้ย
แปดคน
ทะเลไปเอ้ยละเชเอ้ย
เจ้าขายหรือยังเจ้า ฮะ
นี่เอาซอยให้นักว่านี่
แปดไม่แปด
แม่ช่วยซอยดีกว่าล่ะ
เจ้าขายหรือยังเจ้าน่ะท่านขาย
อ่ะเต็มรถเลยเนาะเต็มรถ
เอาซื้อเมื่อให้ยังบาทนี่
เอาเมื่อยังกระดอกเลือกแท้ ฮะ
เอาช่อยดีกว่านี่สิพันนี่บ่
ไปเจ้าบ่มีเงินทอนเด้
ฮะ
ได้
ก่อนก่อนเบิ่งสิเจ้าสิมีเงินทอนบ่บาทนี่จนมาหากันเลย
มีเงินทอนได้ชื่อช่อยล่ะ เอาช่อยดีกว่านี่สิพันเนี่ย ยังทงนึงมันหมดแล้ว
มันยังบ่มีบ่ได้รุดบ่ได้ริดหยังเลยบัดนี้
นี่ทงสิพัน เออ คนเป็นหนัวมาไปละอ่อนหลด
ซื้อมาพันบาท ซื้อไปย้ายเขาเจ้าคนละทงทงเนาะ
เออมายายให้มันเกิด
เอาช่อยดีกว่านี่สิพันเนี่ย นี่สิพัน
เออคุณนี่เป็นแสนชิปเป็นปะ
ไม่เอาช่อยเฮาแน่นี่สิพันเนี่ย
เอา
คุณนี่เป็นแสนชิป
นี่เอาช่อยดีกว่าเนี่ย นี่สิพันเนี่ย
เจ้าเจ้าบ่ทันขายหรือเจ้าขายแล้ว
ขายแพงนี่โอ้ย
เจ้าพักผ่อนล่ะ
ย้ำออกเจ้าย้ำออกเจ้าขี้รักหมูเจ้าขายเลยทงหนึ่งไปไปย้ำออกไปขายย้ำออกไป
ขายขายแล้วพักผ่อน ขึ้นเพิ่นนี่
ไปไปไป ย้ำออกเจ้าขายแล้ว เจ้าได้ขายแล้ว
เนาะ
เอาช่อยดีกว่าเนี่ย
คุณต้องไปปั้นกันเองเด้อ นี่มาตอนไปหน่อยอ่ะ อาชีพกับมึงวะ
นี่บ่มีเลยยัง สองพัน กีบ
ไม่ไม่นอนเลย
<laughs>
แสนชีพ
เอาช่อยดีกว่าสิพันเนี่ย
ชิปธงที่เป็นแสนหนึ่ง แล้วไฟธงหนึ่งบริวพอ เอาไปปั้นกันเด้อ เออเข้าใจเลยเอาไปปั้นกันสิธงนี่นะสีส่งขึ้นในธงหนึ่งมันมีเงินทอนนี่มีทอนมาแหละ ฮะ งาน
บ่มี จักของไผเอามานี่
กับบ่มีเลย
มันมีผู้หนึงนะสองมีของไผสองถุงไอ้นี่
เจ้าบ่ช่อยเลย ของหาวทงนึง ของหาวทงนึงของหาวทงนึง หน้าก็เจ๋ง หน้าหน้า
ของไผสองถุงไอ้นี่อ่ะ
เจ้าลังอ่ะจ้ะ เจ๊จะมาทอดเจ๊ เออก็ได้การชงประทาน
ของไผสองธง
เจ๊ประทานเจ๊ มีมีแต่ทอด ระอันใหญ่ ใบสิ ใบแสนหนึ่ง
ใบชิปบ่มีบ่ ไปหาบ่มี
บ่มีจักนี่เบิดนี่ ยังอันอันเดียวยังสองใบสองพันเดี๋ยวให้เขาเจ้าไปแลกเงินไผสิรับไปแลกเงินอยู่ห้านน่ะไป
บ่เขามีใบซาวจะใส่จะเลยใช้มันไปน้อย
เออ
เออนี่นี่ใบซาวบาทเนี่ยเอาบ่จะใช้เป็นบ่
โอ้ยบ่มีแล้ว
ฮะ บ่เคยใส่เนาะ
โอ้บ่ผิดกฎผิดกฎผิดกฎ YouTube แลกให้แน่
เออจะทอนมาเก้าสิบ
ทอมมันก็ยืดละปันกันเองมานี่แลนแปลน้ำลาวไปเด็กน้อยไปไปแปลน้ำลาวแลนไปเอาเจ้าหันแลนแปลน้ำลาวเงินน่ะข่อยฟ้าวเมื่อน่ะไผหน่อไม้ไผหน่อไม้จะมีบ่ <laughs> นี่คือบรรยากาศเนาะบรรยากาศมื้อนี้เอาแอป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 เอาแอปไปนี่เฮ้ยแอปแอป
ชื่ออะไรกันอะไรกันนอนกินเบิร์ด
เอาไหมเอาไหมเอาหน่อไม้ <laughs>
ยังบ่ครบบ่ไปหานี่บ่ซื้อไปได้
บรรยากาศนะบรรยากาศได้เรื่อง
ฝากบ่
แซวอยู่
บ่ต้มใส่บะโลใหญ่ๆแล้วปอกไว้นะให้คักเลยเห็นบ่ได้ต้มบะโลใหญ่ๆใส่ท้องแข็งไว้นะดองเขาเห็นดองเขาเห็นได้วะ
อืม มาเอาไหมเอาไหม